สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของ นะ ในโหมดของ เหรียญ2 บาทที่ระลึก นะครับเหรียญ2 บาทที่ระลึก นะ วาระนี้ก็เป็นวาระของ สมเด็จพระราชินีของรัชกาลที่ 9 นะครับ เขาเรียกว่าวาระครบ นะ ครบ6 รอบ ถ้าดูไม่ผิดเดี๋ยวนะเพื่อนๆขอดูนิดหนึ่ง6 รอบหรือ5 รอบ5 รอบ5 รอบก็เท่ากับว่า60 พรรษา เห็นไหมเห็นไหมเห็นเพื่อนเห็นไหมภาพของเหรียญนี่สวยงาม นะ เห็นไหมครับเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันการดูเหรียญพวกนี้มันไม่ยากครับดูแล้วให้จำพิมพ์จำแบบจำลักษณะเพื่อนก็เก็บได้แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่เราคุยกันอยู่ในเรื่องของการ ไอ้พวกที่มันเป็นมิจฉาชีพที่เข้ามาแทรกซึมในกระบวนการของ นะอย่างพระเครื่อง นะ หลอกซื้อขายกันนะซื้อแล้วไม่โอนเงิน ซื้อแล้ว นะไม่ส่งของตรง ซื้อแล้ว นะ ของไม่ตรงปก ไม่ส่งของมั่งของไม่ตรงปกมั่ง นะอะไรอ่ะ โอนเงินไปแล้วไม่ได้ของเลยก็มีปิด Facebook หนีมีก็มี ฉะนั้นนะครับคลิปนี้เรามาพูดถึง สิ่งที่ควรระวัง อีกอันหนึ่งก็คือว่า เพื่อนนะ ถ้าเพื่อนเมื่อไหร่เพื่อนตัดความโลภ ออกจากตัวเองได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งป้องกัน ในการที่จะถูกคนหลอกลวงได้เหมือนกันก็คือว่า ยังไง ก็คือว่า เวลาเนี่ยนะ เขาโพสต์ของอ่ะ เขาโพสต์ขายของอ่ะ เอาพระมากองเยอะๆหรือเอาเหรียญที่มันนะ ราคาแพงๆอันนี้คือราคามันแล้วเพื่อนเห็นว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกิดความโลภหรือเอาของมากองเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วแบบว่า นะ700 500 1,000อย่างเงี้ยเพื่อนลองคิดดูว่า มันเป็นไปได้ยาก ของพวกนี้เขาตัดต่อมาจากก๊อปรูปคนอื่นเข้ามาก็ได้ นะไอ้กองเป็นแบบว่าของที่เขาเหมาซื้อเหมากันอ่ะเขาเรียกซื้อเหมาซื้อเหมากันอ่ะพระบ้านพระอะไรกันอ่ะกองกันเยอะๆแล้วก็ เอา1,000เอา500มั่ง700มั่ง8เห็นเยอะนะ1,000 กว่าบาท 2,000 บาท แต่บอกว่าใครอยู่โซนนี้มารับของโน่นนี่นะนั่นก็คือการมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่สอดคล้องความเป็นจริงอยู่แล้วที่ผมพูดอ่ะความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ไง แล้วเราเห็นเราก็คิดว่าเอ้ย โลภไงคิดว่าจะได้ของแบบนั้นมาสุดท้ายโอนไปแล้วมันปิด Facebook หนี นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกที่มันโพสต์ของราคาที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ผ้าแพงๆราคาสูงๆดูแล้วโอ้โหนะมันก็ไปกลับไปก๊อปไปตัดไปบางคนนี่นะเป็นผู้หญิงมั่ง นะลักษณะการคะยั้นคะยอให้เรารีบโอนรีบโอนชอบแล้วรีบโอนรีบเอินตรงนั้นตรงนี้นั่นคือลักษณะและเอาผู้หญิงมาเป็นตัวล่อนี่ก็วิชาเขาเรียกว่าอะไร การหลอกลวงอีกแบบหนึ่ง นะ สิ่งเนี้ยนะครับเพื่อนจะต้องตัดคำว่าโลภออกก่อนความโลภเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราล้มเหลวทำให้เรา ผิดหวังอ่ะ เราคิดว่าคนอื่นเขาจะโง่เอ้ยคิดว่าคนอื่นเขาเนี่ยเฮ้ยมันไม่รู้เรื่องมันอย่างง้นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขารู้เขาหลอกเรา เขารู้ เพราะว่าบางคนมันอาศัยความคิดของพวกโจรนี่นะหรือคนมิจฉาชีพเนี่ย มันก็อาศัยความโลภที่โดนกันเนี่ยไปลงทุนอย่างโน้นไปลงทุนอย่างนี้หรือไป ออมทองออมเงินออมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ได้ดอกเบี้ยสูงๆได้ผลตอบแทนสูงๆเกินกว่าความเป็นจริงเนี่ย ไอ้เราเขาเรียกว่าเกิดความโลภไหมมันซื้อ เนี่ยจุดอ่อนของคนได้พวกเนี้ย เมื่อไหร่คนมันมีความโลภมันมีความพี่ นะ อยากหวังผลที่มันเกินเหตุเนี่ยผลกำไรเกินเหตุหรือรายได้เกินเหตุเนี่ย หรือคาดหวังในสิ่งที่มันมากไปเกินเหตุเนี่ยนั่นแหละครับเขาเรียกว่าตัวเราเกิดความโลภเมื่อเราเกิดความโลภปุ๊บ นะ เสร็จ เข้าสู่กระบวนการโดนหลอกแน่นอน นะครับโอเคเอาอย่างนี้กันประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้า ดูนะครับนี่คือเหรียญนะครับครบ5รอบสมเด็จพระราชินีรัชกาลที่9ของเรา เหรียญสวยนะออกแบบสวยเห็นไหมพระองค์ทรง พระริยยศเนี่ยครับชุดท่านเนี่ยเต็มยศเลย มีมงกุฎด้วย สวยครับเหรียญนี้สวยนะเพื่อนๆนะสวยนะ สวยนะ เป็นหลังก็เป็นตานะพระนามยอดสก เห็นไหมครับ นะเพื่อนๆจำไม่ได้จำไม่ได้ ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่า มันเป็นเหรียญที่ระลึกไงนะเจออย่างนี้เก็บเห็นไหมครับ มันมีสตอรี่มันมีเรื่องเล่า มันมีเหตุผล มันมีเหตุการณ์ เขาทำเพื่ออะไรเขาทำเพื่ออะไรไม่ใช่อยากจะทำก็ทำนะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคุณค่าของเหรียญเนี่ยของสะสมเนี่ย เมื่อเราสะสมไปได้เยอะๆได้หลายแบบ เราก็จะเห็นความ โอ้โหวิจิตรพิสดารในการออกแบบในการคิดของคนออกแบบนะ โอเคเพื่อนเนี่ยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ